สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในกิจกรรมศูนย์เพื่อนใจ
ศูนย์เพื่อนใจ
On Air น้องชอบค่ะ
ออนแอร์ ที่มาเดียวครับ
วันนี้เราจะไปทำกิจกรรมอะไรนะคะพี่มาเดียว
วันนี้นะครับเราจะพาไปทำกิจกรรมปลูกแฝกเฉลิมพระเกียรติที่ อบตบึงเสนาทเราไปติดตามชมคลิปกันเลยครับ
เชิญค่ะ
นะครับ อยู่ในเรื่องของชุมชนในเรื่องของดูแลเรื่องสุขภาพบ้างในเรื่องของอาสาเกษตรบ้างนะครับ ก็ มีเรื่องไหนที่ติดขัดเรื่องอะไร จะปรึกษาเราก็ให้ความรู้ได้นะครับ แนวโน้มตอนนี้นะครับ เรื่องของ การปลูกแฝกเนี่ยผมอยากให้ทุกคน ระลึกถึง พระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งท่านได้ให้ไว้ เมื่อวันที่ สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบหกท่านได้ให้ไว้ว่า ให้ใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ เพราะ หญ้าแฝกมีประโยชน์หลายนานับประการ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็น สิ่งที่อยู่ในใจของทุกคน อยากให้ทุกคนได้รำลึกไว้นะครับสำคัญคือ ต้นแฝก เป็นพืชต้นที่มีความอดทนสูง นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับที่อยู่ในวันนี้นะครับเราจะได้เห็นว่า แฝกไม่มีน้ำ เขาอยู่ได้ คนไม่มีน้ำอยู่ได้ไหมครับ คน อยู่ในน้ำอยู่มีน้ำอยู่แต่น้ำมีสารพิษ ทุกคนบริโภคน้ำได้ไหม ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ เราเชื่อได้ว่าเราสามารถ เปลี่ยนน้ำที่เป็นสารพิษ ให้เป็นน้ำที่ใช้ประโยชน์ได้ จริงแต่ต้องใช้งบประมาณที่สูง นะครับ ท่านในหลวงท่านเลย เห็นว่าแฝกตัวเนี้ย สามารถช่วย ลดสารพิษนี้ได้ขอฝากแฝกไว้ในใจทุกคนด้วยนะครับ และที่สำคัญ คนที่กำลัง มอท้อแท้นะครับขอให้ยึดแฝกไว้ เป็นสิ่งจูงใจตัวเองนะครับ เพราะแฝกอยู่ได้ทุกสถานที่ไม่ว่าจะเกิดน้ำท่วม มิดถึงขนาดมิดยอด สองเมตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ต้องเอาป้ายออกป่ะ
เมื่อน้ำลงแล้วแฝกยังสามารถเจริญเติบโตได้ แตกหน่อได้ เพียงแต่ว่าระยะแรกเขาอาจจะผลัดใบและแตกหน่อ ซึ่ง
ค่ะดิฉันนายมุกรินทร์จันทนานะคะเลขานุการชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้เราก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ มาปลูกแฝกเฉลิมพระเกียรติกันนะคะ วันนี้ก็จะมีน้องๆจากโรงเรียนต่างๆนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ อบตบึงเสนาด้วยนะคะ อันนี้แนะนำตัวเลยค่ะพี่
ครับสวัสดีครับผมสุรพงษ์คงอินสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบึงเสนาทหมู่ที่สามนะครับก็จะนำ เอ่อได้ร่วมกับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกิจกรรมปลูกแฝกเฉลิมพระเกียรติกันนะครับพร้อมด้วยท่านผอคุมประพฤติมาทางโรงเรียนกีฬาเอ่ยโรงเรียนอยู่ละแวกของตำบลบึงเสนาทมาร่วมกันปลูกแฝกครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับขอบ
แล้วก็มีน้องๆจากโรงเรียนต่างๆ ก็มาค่ะมาจากโรงเรียนอะไรนะคะ ศิริราชด้วยนะคะ แล้วก็มีโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์นะคะ แล้วก็มีพวก จิตอาสา นะคะ
ครับ
มากับหน่วยงานสำนักงานครัวพื้นจังหวัดนครสวรรค์วันนี้เรามาทำความดีกันเนาะนะคะก่อนอื่นก็ไม่มีอะไรมากเนาะ
ครับ
เราก็จะมาปลูกแฝกกันต่อไปนะคะ
โอ้ยมันยากจังแล้วทอมนะ ไอ้ผู้ดังอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำกิจกรรมนะคะ ขออนุญาตแนะนำท่าน ปลัดอบตนะคะ
ครับ ครับผมสิบเอกสิทธิชัยฟ้านคำสายครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบึงเสนาทครับ
วันนี้เรามาจัดกิจกรรมอะไรที่นี่คะ
ครับวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลบึงเสนาทร่วมกับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์นะครับมาร่วมจัดทำโครงการปลูกหญ้าแฝกเพื่อ อนุรักษ์ดินและน้ำในพื้นที่จัง ในพื้นที่ตำบลบึงเสนาทครับ ประกอบกับองค์การบริหารบึงเสนาทได้ทำกิจกรรมในเรื่องของการทำแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำครับ
ค่ะ ค่ะ ด้านไหนคะที่ปลูกแฝกกันไว้จะอยู่ด้านไหนคะ
ดูด้านนี้ครับ
อยู่ด้านนี้ค่ะ
ขอบคุณท่านมากๆค่ะที่ให้คำแนะนำวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆอาสาสมัครคุมประพฤติ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้
ขวดครับขวด
ผูกขวดค่ะ
ทำอะไรนะคะ
ผูกขวดค่ะ
ปลูกขวดเพื่อสร้างบ้านปลาใช่ไหมคะ
สร้างบ้านปลา ค่ะ
โอเค
เราจะอนุรักษ์
อนุรักษ์พันธุ์ปลาใช่ไหมคะ
พันปลาไว้ค่ะ เพื่อเด็กรุ่นหลังจะได้ มี อาหาร ไว้สำหรับ รับประทานต่อไป
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่
สำนักงานคุมประพฤติ จังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับประชาชนทาง อบต.บึงเสนาทนะครับ มาร่วมกันปลูกแฝกนะครับ เพื่อที่จะ ป้องกัน ดิน จะพังทลายลงไป นะครับ แล้วก็มันจะได้เป็นแหล่งอาหาร นะปรับปรุงดินตรงนี้ เพื่อที่เป็นประโยชน์กับทางประชาชนชาวบึงเสนาทครับก็วันนี้มาร่วมกันเยอะเลยครับ ทุกๆหน่วยนะแม้แต่เด็กน้อยๆก็มาร่วมกันนะฮะ
ค่ะ
โรงเรียน นะครับกีฬา ประชาชนอบต.นะครับ มากันเยอะแยะเลยนะครับก็เป็นที่น่าชื่นชมยินดีนะครับ ทำ ประโยชน์ให้กับ อบต.นะครับ ในโอกาสต่อไปเราก็จะมาทำอย่างนี้อีกเรื่อยๆนะครับในทุกๆที่ทุกแห่งนะครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
นี่ค่ะ ค่ะแนะนำตัวเลยค่ะพี่
อ๋อนางสาวพัฒนาจันทร์วิไลค่ะอ่าเป็นอสคอยู่ตำบลกาแจนะคะเขตหนึ่ง
ค่ะเป็นอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
อ่าใช่ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะพี่
วันนี้มา ร่วมโครงการของ To Be Number One นะคะ มาปลูกหญ้าแฝกอ่ะ
ปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติเนาะนะคะ
ใช่
วันนี้เราก็มีอ่า หน่วยงานต่างๆมาเยอะเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่าพี่อาสาสมัครคุมประพฤติจะฝากอะไรไหมคะ
ก็โครงการดีๆแบบนี้นะคะที่อ่าคุมประพฤติเนาะ ของเราเนี่ยที่ทำมาเห็นเขาบอกว่าปีนี้เป็น
ปีที่สอง
ปีที่สอง
ปีที่สองที่ชมรม To Be Number One สำนัก่งานคุมประพฤติมาร่วมด้วยช่วยกันปลูกหญ้าแฝกเนาะนะคะ
ใช ค่ะแต่สำหรับพี่อะปีนี้คือมาปีแรก
ปีแรกโอ้ปีแรกได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วค่ะนะคะ
ใช่ ค่ะ
ยังไงชวนพี่เข้ามาปีต่อๆไปนะคะเราเป็นครอบครัวคุมประพฤติด้วยกันนะคะ
ได้
อ่า เราจะไม่มากันปีนี้หรือปีที่แล้วเราอาจจะมากันทุกๆปีในครั้งครั้งต่อไปนะคะ
ดีค่ะ
ก็ขอให้พี่เป็นอสค ตลอดไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ พอเราปลูกแฝกแฝกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราก็มาพบกับ ตัวแทนชาวบ้านของอำเอ่ออบตบึงเสนานะคะ แนะนำตัวเลยค่ะพี่
ผม เป็นชาวบ้านตำบลบึงเสนาทครับ ได้มาร่วมกิจกรรมกับพี่น้องประชาชนตำบลบึงเสนาทของเรานะครับ วันนี้รู้สึกว่า ผู้คนให้ร่วมความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะครับเนาะว่าบ้าน
ค่ะ
บึงเสนาทเราก็เป็น รายการคือเรามาปลูกแฝกกันเฉลิมพระเกียรตินะครับเนาะ
เฉลิมพระเกียรติใช่นะคะ อ่า อันนี้มีกี่หมู่คะที่มาร่วมหรือว่ามีทุกหมู่เลยครบทุกหมู่โอดีจังเลยนะคะ
ถือ อันนี้ครบ ทุกหมู่เลยครับหก หกหมู่เลยครับมีทั้งหมดหกหมู่มาช่วยกันอย่างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยครับ
ค่ะ ใช่นะคะ
ดีดีมากๆเลยครับ มีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะ อย่าลืมติดตามชมคลิปครูในครั้งต่อไปของชมรม To Be Number One สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ในกิจกรรมศูนย์เพื่อนใจ On Air วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย